สวัสดีจ้า สวัสดีจากสเปน หมู่บ้านบาเดเป็นยา จังหวัดเสือดอดเรียน แคว้นกัตติยาลมันชาจ้า เอสปัญญา Hola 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 สวัสดีจ้า เนี่ยค่ะ หมู่บ้านบานเดเป็นยาสนะคะ วิวมุมสูงจ้า วิวมุมสูง ตอนนี้ เวลา สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ ตะวันยังโด่งอยู่เลยจ้า ตะวันยังโด่งอยู่เลย โอ้ย ผู้บ่าวทางใดเนาะมานั่งอยู่ทางนี้ มานั่งอาบแดดตอน สองทุ่ม ยี่สิบโอ้ย ผู้บ่าวคือมานั่งคนเดียว บ่เหงาบ่ นี่ค่ะ บรรยากาศยามสองทุ่มเกือบครึ่งนะคะ อ่า แดดอ่อนๆ สวยงาม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ